เวลาที่เราอยากจะเรียนรู้เรื่องการใช้ชีวิตเนี่ยนะครับ เรามักจะเจอคำสอนจากสองแหล่งที่ โอ้โห ต่างกันสุดขั้วเลย แหล่งแรกก็คือคำสอนจากโลกที่เราเห็นเห็นกันอยู่ทุกวันนี้แหละครับ ส่วนอีกแหล่งหนึ่งก็คือคำสอนจากพระเจ้าตามที่แหล่งข้อมูลนี้บอกเอาไว้ วันนี้เราจะมาลองดูกันนะคะว่า เอ๊ะคำสอนจากสองทางเนี่ยมันต่างกันยังไง แล้วมันจะพาเราไปสู่ชีวิตแบบไหนกันแน่ มาลองหาคำตอบไปด้วยกันเลยครับ แหล่งข้อมูลของเราเนี่ยนะครับเขาเริ่มต้นด้วยการให้ความสำคัญกับปัญญา แล้วก็ความเข้าใจมากๆเลย เขาบอกว่าสองอย่างนี้แหละ คือกุญแจสำคัญเลยนะ ที่จะทำให้เรามีความสุขจริง ๆ พอฟังแบบนี้แล้วมันก็อดคิดไม่ได้เลยใช่ไหมครับว่า ถ้าปัญญามันสำคัญขนาดนี้ แล้วไอ้ปัญญาที่ว่าเนี่ยมันมาจากไหนกันล่ะ ใช่เลยครับ นี่แหละคือคำถามที่เป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดที่เราจะคุยกันวันนี้ ว่าจุดเริ่มต้นจริง ๆ ของปัญญาเนี่ยมันอยู่ที่ไหนกันแน่ เพราะคำตอบของคำถามนี้นะครับ จะพาเราไปเจอแนวคิดที่แบบว่าต่างกันคนละขั้วเลย โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลย มาดูกันก่อนว่าในมุมของแหล่งข้อมูลนี้เนี่ยเขาบอกว่าอะไรคือจุดสตาร์ทของปัญหาทั้งหมด คำตอบที่แหล่งข้อมูลนี้ให้ไว้ก็คือ ความยำเกรงพระเจ้าครับ ทีนี้ต้องขอขยายความนิดนึงนะคำว่ายำเกรงในที่นี้เนี่ยไม่ได้แปลว่ากลัวจนตัวสั่นนะฮะ แต่หมายถึงความเคารพอย่างสูงสุด ความเกรงใจในฐานะที่พระองค์เป็นผู้สร้างเราขึ้นมา และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของปัญญาทั้งหมดตามที่เขาว่าไว้ ซึ่งมันจะกลายเป็นแกนหลักเลยนะ ที่เราจะใช้เทียบกับสิ่งที่โลกสอนเราในหัวข้อต่อๆไป เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มเทียบกันแบบหมัดต่อหมัดเลยดีกว่า ในประเด็นแรกที่น่าจะเห็นภาพชัดที่สุด ก็คือเรื่องที่ว่าเราควรจะปฏิบัติต่อคนอื่นยังไงดี โอ้โห จุดนี้เรียกว่าต่างกันแบบพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ คือโลกเราเนี่ยนะ อาจจะสอนว่า เฮ้ย การแก้แค้นมันก็เป็นเรื่องธรรมดา มันเป็นสิทธิ์ของเรานี่นา แต่คำสอนจากพระเจ้ากลับบอกให้ทำอะไรที่มันตรงข้ามแบบสุดๆ ไปเลยครับ ก็คือให้ตอบโต้ด้วยความรัก แล้วก็ทำดีกับคนที่ไม่ดีกับเรา อันเนี้ยเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ลึกซึ้งมากเลยนะ คือโดยทั่วไปเนี่ยโลกจะสอนให้เราจัดการที่ตัวคนชั่วใช่ไหมครับ แต่คำสอนของพระเจ้ากลับบอกให้เราแยกคนออกจากการกระทำของเขา คือให้รักและเมตตาตัวคนคนนั้น แต่ให้เกลียดการกระทำที่มันผิดบาป เป็นมุมมองที่ละเอียดอ่อนแล้วก็แตกต่างกันมากๆเลย อันนี้ก็เหมือนกันเลยครับ เรียกว่าตีความคำว่าความยิ่งใหญ่กันไปคนละขั้วเลย โลกเนี่ยจะสอนให้เราพยายามไต่เต้าขึ้นไป เพื่อที่จะมีอำนาจเหนือคนอื่น แต่พระเจ้ากลับสอนว่าคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะหรอ คือคนที่ยอมลงมาเพื่อรับใช้คนอื่นต่างหาก หรือที่เราอาจจะเคยได้ยินในคอนเซปต์ที่เรียกว่าผู้นำแบบผู้รับใช้นั่นเองครับ มาดูกันต่อในเรื่องที่ 2 กันบ้างนะครับ แล้วคำว่าความสำเร็จในชีวิตล่ะ สองมุมมองนี้เขาให้นิยามคำนี้ต่างกันยังไงบ้าง น่าสนใจนะ อันนี้เห็นภาพชัดเจนมากๆเลยครับ เป็นการเทียบกันระหว่างเกียรติที่มาจากภายนอก กับเกียรติที่มาจากข้างใน คือโลกเราเนี่ยจะยกย่องคนที่มีเงิน มีความรู้ มีความสามารถใช่ไหมครับ แต่พระเจ้ากลับบอกว่า เฮ้ย เกียรติที่แท้จริงน่ะ มันมาจากคุณสมบัติข้างในตัวเราต่างหาก นั่นก็คือความถ่อมตนนั่นเอง เรื่องของโอกาสก็เหมือนกันเลยครับ โลกจะสอนเราว่าน้ำขึ้นให้รีบตัก อะไรคว้าได้ก็รีบคว้าเพื่อประโยชน์ของตัวเองไว้ก่อน แต่พระเจ้ากลับสอนให้เราซื่อสัตย์กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า แล้วก็อดทนรอคอยพระพรที่จะตามมา มันเป็นการมองคนละมุมเลยนะ ระหว่างการฉกฉวยกับการรอคอยด้วยความเชื่อ ประเด็นเรื่องการเติบโตนี่ก็น่าสนใจมากเลยนะครับ โลกเราเนี่ยมักจะบอกให้เราต้องเก่งกว่าคนอื่น ต้องเหนือกว่าคนอื่น ต้องชนะให้ได้ แต่คำสอนของพระเจ้าเนี่ยเหมือนกับการเปลี่ยนสนามแข่งขันไปเลยครับ คือไม่ได้ให้เราไปแข่งกับใคร แต่ให้แข่งกับตัวเองเมื่อวาน เป้าหมายคือการเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีขึ้น แค่นั้นเลย ไม่ใช่การไปเอาชนะใคร เอาละครับ เรามาถึงโหมดสุดท้ายกันแล้ว ซึ่งอันนี้จะพูดถึงเรื่องที่มันลึกลงไปถึงแก่นเลยนะ ถึงรากฐานความเชื่อของเราเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการพึ่งพา ความเป็นไปได้ หรือแม้กระทั่งตัวตนของเราเอง นี่ก็เป็นปรัชญาการพึ่งพิงที่โอ้โห ต่างกันสุดขั้วอีกแล้วครับ โลกจะสอนเราว่าตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนใช่ไหมครับ คือให้เชื่อมั่นในตัวเอง ยึดตัวเองเป็นหลัก แต่พระเจ้ากลับสอนให้เราวางใจ แล้วก็พึ่งพาพระองค์ในทุกๆ สถานการณ์ มันเหมือนเป็นคำถามเลยนะว่า เราจะเอาความเชื่อมั่นของเราไปวางไว้ที่ไหน ที่ตัวเอง หรือว่าที่พระเจ้า มุมมองต่อคำว่าความเป็นไปได้เนี่ย ก็ต่างกันเยอะเลยนะ โลกมักจะคอยขีดเส้นให้เราอยู่เรื่อยๆ ครับว่า อันนั้นทำไม่ได้หรอก อันนี้เป็นไปไม่ได้หรอก แต่พระเจ้ากลับบอกว่า ถ้าเราเชื่อนะ เส้นจำกัดพวกนั้นน่ะไม่มีอยู่จริง ทุกอย่างเป็นไปได้ทั้งนั้น และสุดท้ายครับ คือเรื่องคุณค่าและตัวตนของเราเอง โลกอาจจะบอกว่าเราก็เป็นไปตามโชคชะตา ตามเวรตามกรรม แต่แหล่งข้อมูลนี้กลับให้มุมมองที่ต่างออกไปแบบสิ้นเชิงเลยครับ คือบอกว่าพระเจ้าสร้างเราขึ้นมาอย่างมีคุณค่าสูงส่งมากๆ สูงซะจนเกือบจะทัดเทียมกับพระองค์เลยทีเดียว คิดดูสิครับ พอเราเห็นแล้วว่าคำสอนที่มันก็เหมือนกับแผนที่นำทางชีวิตของเราเนี่ย มันต่างกันขนาดนี้ ก็แน่นอนใช่ไหมครับว่าผลลัพธ์หรือว่าจุดหมายปลายทางของชีวิต มันก็ต้องแตกต่างกันไปด้วย นี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญของบทสรุปเลย ว่าสิ่งที่โลกและพระเจ้าสอนน่ะ มันไม่เหมือนกัน และผลลัพธ์ที่ได้จากการเลือกเดินตามทางใดทางหนึ่ง มันก็ย่อมไม่เหมือนกันอย่างแน่นอน แล้วผลลัพธ์ของการเลือกเดินในทางของพระเจ้าเป็นยังไง แหล่งข้อมูลก็สรุปไว้ชัดเจนเลยครับว่า การยำเกรงพระองค์จะนำไปสู่ชีวิต ชีวิตที่มีความสุข แล้วก็จะปลอดภัยจากอันตรายต่างๆ แล้วเราจะทำอย่างนั้นได้ยังไงล่ะ แหล่งข้อมูลนี้ก็ให้แนวทางไว้เหมือนกันครับ นั่นก็คือการเก็บเอาคำสอนของพระองค์ไว้ในใจของเรา เพื่อให้มันเป็นเหมือนเข็มทิศนำทาง แล้วก็เป็นเกราะป้องกัน ไม่ให้เราเดินหลงทาง หรือทำอะไรผิดพลาดไป และทั้งหมดที่ว่ามานี่นะครับ ก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายคำถามที่ท้าทายความคิดของเราทุกคน เป็นคำถามที่ไม่มีใครตอบแทนเราได้เลยนอกจากตัวเราเองที่จะต้องเลือกว่าเราจะเดินตามทางของโลก หรือว่าเราจะเลือกติดตามพระเจ้า